ในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2ลัทธิคอมมิวนิสต์ได้แผ่ขยายเป็นวงกว้างทั่วโลก ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ไม่ต่างกัน โดยเฉพาะหลังจากที่จีนปฏิวัติเป็นระบอบคอมมิวนิสต์สำเร็จในปี 2492 ผู้นำโลกใหม่อย่างสหรัฐอเมริกา ก็หวาดกลัวว่าหลาย ๆ ประเทศจะค่อย ๆ ล้มให้กับระบอบคอมมิวนิสต์ตามๆกันไป ดังนั้นรัฐบาลสหรัฐก็เลยเสนอความช่วยเหลือทางทหารแล้วก็ทางเศรษฐกิจให้กับประเทศที่จะเป็นพันธมิตรต่อต้านลัทธิคอมมิวนิสต์ และแน่นอนว่าไทยก็เป็นหนึ่งในนั้น รัฐบาลของจอมพลป.ในขณะนั้นเห็นว่าการทำตามคำขอของสหรัฐเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าจะได้มีทรัพยากรเพิ่มขึ้นมาพัฒนาประเทศ ดังนั้นในปี 2495 จึงมีการออกพรบป้องกันการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์ออกมา ยังไงก็ตามรัฐไทยก็ยังไม่คิดว่าปัญหาคอมมิวนิสต์ในประเทศไทยเป็นเรื่องที่ใหญ่ขนาดนั้น คนไทยไม่คิดปฏิวัติหรอก แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปเวียดนามก็มีการจัดตั้งกลุ่มคอมมิวนิสต์ National Liberation Front ในปี 2503 ส่วนกองทัพฝ่ายขวาของลาวก็พ่ายแพ้ให้กับฝั่งคอมมิวนิสต์ และในไทยพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยหรือว่าพคท.ก็เริ่มเกณฑ์คนในชนบทให้มาเข้าร่วมอุดมการณ์ได้มากขึ้น ผ่านการปลุกระดม จากตอนแรกที่รัฐต้องการเอาใจสหรัฐเพื่อให้ได้ทรัพยากร การต่อต้านคอมมิวนิสต์ก็กลายเป็นนโยบายสำคัญที่ต้องทำให้สำเร็จ ในปี 2508 รัฐบาลของถนอมประภาสจึงได้จัดตั้งกองบัญชาการป้องกันและปราบปรามคอมมิวนิสต์ ซึ่งต่อมาจะถูกเปลี่ยนชื่อในปี 2518 เป็นกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน หรือกรมน.วิดีโอนี้เราจะพูดถึงอำนาจของกองทัพที่ล้นเข้ามาในระบอบประชาธิปไตยในปัจจุบัน แต่ว่าเพื่อจะเข้าใจเรื่องนี้เราจำเป็นต้องพูดถึงกอรมน.ที่เป็นกลไกหลักในการบรรลุเป้าหมายนี้ เพราะว่าผ่านกอรมน.กองทัพมีทั้งอำนาจ ขอบเขตอำนาจ และความชอบธรรมในการใช้อำนาจในการแทรกแซงระบอบประชาธิปไตย ในช่วงแรกที่รัฐไทยต้องการกำราบพคท.ทหารจะใช้ความรุนแรงเป็นหลัก คือมีหน่วยลอบสังหารผู้นำฝ่ายพคท.หรือว่ามีการเข้าไปยึดฐานที่มั่นอะไรแบบนี้ แต่ว่ากลยุทธ์เนี้ยพอใช้ไปก็กลับไม่ค่อยได้ผล ประชาชนเห็นความรุนแรงจากรัฐ หลายคนก็เริ่มเอนเอียงเข้าไปหากลุ่มพคท.รัฐไทยก็เลยเริ่มใช้กลยุทธ์ที่ลดความรุนแรง แล้วมุ่งไปที่การจัดตั้งมวลชนให้ปกป้องตนเองจากคอมมิวนิสต์ เช่นโครงการพัฒนาหมู่บ้าน โครงการปลูกฝังอุดมการณ์หลักของชาติ โดยรัฐหวังว่าถ้าเราทำให้ประชาชนกินดีอยู่ดี และมีภูมิต้านทานจากลัทธิคอมมิวนิสต์ ชาวบ้านจะไม่ไปร่วมกับพคท.หน่วยงานที่ได้รับมอบหมายหน้าที่เนี้ยก็คือกรมน.และอำนาจก็ล้นมือมาก คือสามารถสั่งการหน่วยงานราชการพลเรือนให้ทำตามคำสั่งของตนได้หมด เนี่ยก็เท่ากับว่ากองทัพมีอำนาจสั่งการองค์กรของพลเรือนได้โดยตรง เพราะว่ากรมน.เป็นหน่วยงานที่มาจากกองทัพ ถึงแม้ว่าในภายหลังจะให้ผอ.รมน.เป็นนายกก็ตาม แต่ว่าตำแหน่งอื่นในกรมน.ก็แทบจะมาจากกองทัพทั้งหมด เนี่ยยังไม่นับว่านายกประเทศไทยส่วนมากก็เป็นทหาร เนี่ยก็เลยทำให้โครงการพัฒนาหรือว่าโครงการจัดตั้งมวลชนต่างๆมีทหารเข้าไปมีส่วนร่วมตลอด แนวคิดแบบนี้หรือว่าที่บางคนเรียกว่าการเมืองนำการทหารถูกยกย่องอย่างมากว่าเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้พคท.ล่มสลาย แล้วในเวลาต่อมาอำนาจในการสั่งการเนี้ยจะถูกยืนยันอีกหลายครั้งผ่านคำสั่งนายกรัฐมนตรีอย่างคำสั่ง 66/2523 และ 65/2525 ของนายกเปรมหรือแม้แต่กฎหมายและรัฐธรรมนูญ ในปี 2526 พคท.ล่มสลายปัญญาชนออกมาจากป่าเข้าสู่เมืองมีการนิรโทษกรรมความผิดกันขยงใหญ่แต่ว่าแทนที่หน้าที่ของกรมน.จะหมดไปพร้อมกับพคท.รัฐไทยกลับยังรักษาหน่วยงานนี้ไว้ โดยวิธีที่ใช้คือการขยายขอบเขตอำนาจของกรมน.ผ่านการนิยามคำว่าความมั่นคงใหม่ให้กว้างมากขึ้น นักวิชาการตะวันตกมองว่าในยุคหลังสงครามเย็นเราอาจจะต้องมองความมั่นคงของประเทศเปลี่ยนไป ในยุคสมัยใหม่การรบกันแบบซึ่งหน้ามีน้อยลงเรื่อยๆดังนั้นความมั่นคงของชาติอาจจะมาจากภัยคุกคามแบบใหม่เช่นการก่อการร้ายปัญหาความขัดแย้งทางชาติพันธุ์และศาสนา ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจการค้ายาเสพติดการค้ามนุษย์โรคระบาดและปัญหาสิ่งแวดล้อม กองทัพใช้ภัยคุกคามรูปแบบใหม่ในการนิยามหน้าที่ของตัวเองใหม่ให้กว้างมากขึ้นถ้าแทบทุกเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศหมดนั่นก็เท่ากับว่าทหารสามารถเข้าไปยุ่งกับทุกมิติของประเทศเช่นกันซึ่งเรื่องนี้คือน่าตลกมากเพราะว่าเป้าหมายของแนวคิดภัยคุกคามรูปแบบใหม่จริงๆคือการลดความสำคัญของทหาร ในเมื่อสมัยนี้ไม่ต้องมีการสู้รบแล้วกองทัพก็ควรได้งบน้อยลงแล้วเอางบบางส่วนที่เหลือมาจัดการภัยคุกคามรูปแบบใหม่เนี่ยยังไม่นับว่าปัญหาพวกนี้เป็นเรื่องที่ต้องการคนมีความรู้ความเชี่ยวชาญจากฝั่งพลเรือนมาแก้ไม่ใช่ทหารที่มีแนวความคิดแบบทหารมาเป็นคนจัดการ ตอนนี้ขอบเขตอำนาจของกองทัพก็ขยายกว้างขึ้นจนแทบจะครอบจักรวาลแล้วแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่กองทัพยังขาดอยู่คือความชอบธรรมในการทำของพวกนี้ จะทำยังไงให้ประชาชนหันมามองว่าการเข้ามาก้าวก่ายในกิจการที่ควรจะเป็นของพลเรือนเป็นเรื่องปกติ วิธีหนึ่งก็คือการที่กองทัพเข้าหาสถาบันที่เป็นจุดยึดเหนี่ยวของคนไทยมากที่สุดนั่นก็คือสถาบันกษัตริย์ในช่วงตั้งแต่การต่อสู้กับพคท.งานพระราชกรณียกิจและโครงการหลวงก็มีเพิ่มขึ้นอย่างมากเป้าหมายหนึ่งคือเพื่อให้เกิดความรักชาติโดยให้มีจุดยึดเหนี่ยวเป็นสถาบันกษัตริย์โครงการหลวงต่างๆเหล่านี้มีกองทัพและทหารเป็นกลไกในการดำเนินการทั้งสิ้น ดังนั้นการที่สถาบันกองทัพใช้กลยุทธ์แบบนี้จึงเป็นเหมือนการอัปเกรดภาพลักษณ์ให้กับกองทัพยิ่งในช่วงที่กองทัพดูแย่อย่างในช่วงหลังการสังหารหมู่นักศึกษาตอน 6 ตุลา 2519 หรือว่าเหตุการณ์พฤษภา 2535 การเปลี่ยนภาพจำกองทัพจากองค์กรที่ใช้ความรุนแรงเป็นองค์กรเพื่อการพัฒนาหรือว่าทหารนักพัฒนาจึงสำคัญมาก แล้วเมื่อทหารมี 1. อำนาจที่เยอะผ่านการสั่งการของกรมน. 2. ขอบเขตอำนาจที่มาก และ 3. ความชอบธรรมในการใช้อำนาจนั้น ทหารน่ะจึงสามารถแทรกแซงระบอบประชาธิปไตยได้แบบเต็มสตรีม แล้วที่น่าเศร้ามากคือสำหรับคนไทยหลายคนน่ะเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว ในปัจจุบันน่ะเราเลยเห็นทหารทำหน้าที่ทุกอย่างที่ไม่ใช่การรบทั้งการดูแลทรัพยากรธรรมชาติช่วยเหลือผู้ประสบภัยการส่งเสริมการท่องเที่ยวป้องกันการลุกล้ำผืนป่าการต่อต้านยาเสพติดหรือแม้แต่การพัฒนาเศรษฐกิจ เรื่องนี้ซ้ำซ้อนกับงานของหน่วยงานรัฐที่ทำอยู่แล้วแล้วยิ่งไปกว่านั้นน่ะถ้าเกิดว่าทหารมีการสั่งการไปที่หน่วยงานรัฐหน่วยงานนั้นก็ต้องใช้งบของตัวเองซึ่งทำให้การทำงานไม่มีประสิทธิภาพแล้วก็สิ้นเปลืองงบประมาณ นอกจากนี้เกือบทุกโครงการที่กองทัพทำถ้าต้องมีการจัดอบรมการสอนแก่เด็กนักเรียนนักศึกษาหรือประชาชนก็ต้องมีการแทรกอุดมการณ์ความรักชาติแบบทหารเข้าไปเสมอ แล้วโครงการต่างๆที่กองทัพเข้ามามีส่วนร่วมก็เต็มไปด้วยการหาผลประโยชน์และการละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชน เช่นปฏิบัติการทวงคืนผืนป่าที่เริ่มทำหลังการรัฐประหารปี 57 แค่ 2 เดือนก็ทำให้ประชาชนเดือดร้อนเป็นจำนวนมาก หรือว่ามูลนิธิป่ารอยต่อที่มีเป้าหมายเพื่อการอนุรักษ์ก็กลายเป็นข่าวฉาวโฉ่ว่ามีการพัวพันของนายทุนหรือว่าแม้แต่มีการจัดตั้งมวลชนเพื่อมาเป็นเครื่องมือในการต่อต้านรัฐบาลจากการเลือกตั้งที่กองทัพไม่ชอบแล้วก็มีการคอร์รัปชันผ่านโครงการของรัฐอีกมากมาย แต่ว่าที่น่าแปลกใจคือรัฐบาลที่ผ่านๆมาก็ดูไม่เคยมองการแทรกแซงของกองทัพเป็นเรื่องใหญ่บางทีให้ท้ายด้วยซ้ำ อย่างตอนรัฐบาลชวนปี 2540 ก็มีการแถลงว่ากองทัพต้องมีส่วนร่วมในการพัฒนาเศรษฐกิจ พอเปลี่ยนมาเป็นรัฐบาลทักษิณปี 2544 ก็มีการเพิ่มอำนาจของกองทัพในเรื่องการต่อต้านยาเสพติดให้ลงไปในระดับชุมชนมากขึ้นต่อมารัฐบาลอภิสิทธิ์ก็มีการจัดตั้งสอรส.ที่ขึ้นตรงกับกรมน.ให้จับตาการเคลื่อนไหวของคนเสื้อแดงในการชุมนุม แล้วล่าสุดในปี 2566 สุทินคลังแสงก็แถลงว่ากองทัพต้องมีบทบาทมากกว่านี้อีกในการแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจและสังคม ประเทศไทยตอนนี้เดินมาถึงจุดที่กองทัพมีอำนาจล้นเกินออกมาจากนิยามที่ควรจะเป็นอำนาจล้นจนเข้ามาในปริมณฑลของการเมืองเศรษฐกิจและสังคม ถ้าเกิดว่านานๆทีจะมีพรรคพลเรือนถูกเลือกตั้งเข้ามาเป็นรัฐบาลก็ไม่มีใครกล้าหือกับกองทัพ ซึ่งเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเคยชินกับหน้าที่แบบนี้ของกองทัพหรือว่ากลัวว่าถ้าไม่เอาใจเดี๋ยวจะโดนรัฐประหาร ตอนนี้ทหารไม่ได้มีหน้าที่รบกับศัตรูภายนอกเหมือนกับที่ทุกคนคิดอีกแล้วแต่ว่าเป็นการควบคุมคนภายในประเทศให้ไม่มีความคิดหลุดขอบเกินไปจนเป็นภัยต่อความมั่นคงของตนและพวก ถ้าเกิดว่าเราในฐานะสังคมยังเพิกเฉยกับสถาบันกองทัพที่แสนจะบิดเบี้ยวของประเทศเนี่ยความเปลี่ยนแปลงที่หยั่งรากจริงๆจะไม่มีวันเกิดขึ้น เอาล่ะ ก่อนจากกัน วิดีโอเนี้ยเราสรุปมาจากหนังสือในนามของความมั่นคงภายใน โดยอาจารย์พวงทอง ภวัครพันธ์ของสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกัน ในหนังสือลงรายละเอียดมากกว่านี้เยอะ ถึงเรื่องการจัดตั้งมวลชนของกองทัพ หรือว่าความเข้าใจที่ผิดของสังคมต่อคำสั่งนายก 66/2523 และ 65/2525 ถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมก็ไปหาอ่านกันได้ ลิงก์อยู่ในคำอธิบาย